สวัสดีครับ ผม Mr. Blue นะครับวันนี้ก็จะมา Review Anime ใน season summer 2020 กันนะครับ ในสัปดาห์นี้นะครับ มีเรื่อง Peter Grill กับโอคามิซังนะครับ มาเริ่มที่เรื่องโอคามิซังกันก่อนนะครับ เรื่องนี้ผมให้ 5.5 เต็ม 10 นะครับ ข้อดีของเรื่องนี้นะครับก็มีนะ ชอบที่เนื้อเรื่องค่อยเป็นค่อยไปใน 2 ตอนแรกนะครับ แล้วก็มาปิดท้ายอย่างจัดเต็มในตอน 3 ซึ่งจบได้ดีด้วยนะ แต่ถึงอย่างนั้นนะครับ เรื่องนี้เป็น Anime เฮนไตที่ธรรมดามาก ในด้านของเนื้อหาก็ไม่มีอะไรเป็นพิเศษ นักเรียนแค่แอบชอบคุณครูแค่นั้น จุดเด่นของเรื่องนี้ไม่มีเลย เพราะด้วยแค่ 3 ตอน แถมสั้นทำให้ทุกอย่างเร็วไปหมดรวมถึงฉากพวกนั้นด้วย การดำเนินเรื่องเร็วไม่มีจุดที่ปูเรื่องมากพอ ว่าง่ายๆคือเร่งให้จบภายใน 3 ตอน โดยใช้เวลาภายในแค่ 20 นาทีเท่านั้น เป็น Anime เฮนไตที่ไม่มีอะไรพิเศษ แตกต่างจากเรื่องอื่นมาก งานภาพเนี่ยก็โอเคนะ ถึงอย่างนั้นนะครับ อย่างน้อยเรื่องนี้ก็ดูได้เพลินๆนะครับ ในเวลาอันสั้นนะ มีความรู้สึกว่าทำมาโปรโมทมังงะ ซึ่งผมคิดว่าจริงเลย ไม่งั้นไม่ดำเนินเรื่องเร็ว แถมตอนยังน้อยด้วยนะ พอดูได้ครับ แต่ไม่ค่อยอินเท่าไหร่นะสำหรับผมเนี่ยผมให้มากกว่าเรื่อง Overford นะ เพราะว่าตัวละครอ่ะค่อนข้างโอเคนะครับ โดยเฉพาะตัวโอคามิซังเนี่ยน่ารักดีนะครับ แต่ก็ไม่ค่อยชอบพฤติกรรมของเธอนะ เพราะว่ามันแบบว่าเกินไปหน่อยฮะสำหรับผมนะ ก็โอคามิซังมี Review เพียงเท่านี้นะครับ ต่อไปเป็นเรื่อง Peter Grill นะครับ Peter Grill เนี่ยก็ไม่ได้ต่างกันมากเลยนะครับ Peter Grill กับปราชญ์แห่งกาลเวลานะครับ Anime แนวแฟนตาซีที่ไม่มีอะไรเลยนะครับ นอกจากความตลกที่ใส่มาให้เราขำบ้าง ในด้านของเนื้อเรื่องมีปัญหาเพราะน้ำวนมาก ไม่มีอะไรนอกจากการเล่นมุก น้ำเชื้อ service ที่เฉยมาก ตัวละครบักปีเตอร์เนี่ยไม่มีการพัฒนา แถมยังมีหน้าไปสอนคนอื่น เป็น Anime ที่ดูแล้วจบแล้วจบกันนะครับ เนื้อเรื่องไม่มีอะไรเลยที่ชวนน่าติดตาม วนไปกับสาวๆที่มาขอน้ำเชื้อจากปีเตอร์ และตอนจบที่มี end credit เพื่อ ไม่อยากให้ทำต่อเลยนะครับสำหรับเรื่องนี้นะ คือสำหรับผมอ่ะ คือตอนแรกมันพอไปได้อยู่สำหรับเรื่องนี้มันก็พอมีเหตุมีผลบ้าง แต่พอหลังๆอ่ะ เราเริ่มเห็นแล้วว่ามันก็วกอยู่ที่เดิม ก็ดำเนินเรื่องเหมือนเดิม ก็ไม่มีอะไรที่แบบว่าดูเป็นการพัฒนาของตัวละครเลย Peter Grill พยายามจะไม่แก้ปัญหาอะไรด้วยตัวเองเลย พยายามจะแบบว่าหลีกหนีปัญหาอย่างเดียว ก็เลยทำให้สำหรับผมคิดว่าเนื้อเรื่องเรื่องนี้อาจจะวนไปหน่อยนะครับ ก็ Review มีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับ Review Anime ทั้ง2เรื่องนะครับโอคามิซังกับ Peter Grill นะครับ Peter Grill เนี่ย ผมให้ความขำแล้วกันผมให้เพิ่มอีกนิดนึงก็คือ6เต็ม10นะแต่สำหรับผมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่เพราะว่าเนื้อเรื่องค่อนข้างวนนะครับ ผมคิดว่าถึงแม้ Anime มันจะสั้นประมาณ15นาทีต่อตอนก็เหอะก็ตีไปประมาณ 2-3 ชั่วโมงก็จบแล้วแต่สำหรับผมก็ไม่ค่อยจะแนะนำเท่าไหร่นะก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ Review Anime ในสัปดาห์นี้นะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับและอย่าลืมไปกดติดตามเพจ Mr. Blue Review กันด้วยนะครับสวัสดีครับ
กลับมาได้ไหม ได้โปรดให้เธอกลับมา กลับมาบอกผมว่าผมไม่ดีตรงไหน ผมยอมเปลี่ยนแปลง ผมยอมทุกอย่าง เพราะว่า ไม่อยากให้เธอไป